สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พยากรณ์โลกวันนี้ อยากบอกว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่บ่อยๆนะคะ พอฝนตกอย่างนี้ทำให้นึกถึงโรคที่มาพร้อมกับสายฝน นั่นก็คือโรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากยุงเป็นพาหะของโรค นอกจากจะเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยแล้ว ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในเขตร้อนชื้น และก่อให้เกิดความกังวลเป็นอย่างมาก วันนี้เรามีนายแพทย์อนุตรศักดิ์ รัชตทัศน์มาอธิบายโรคนี้
ครับโรคนี้ความจริงแล้วเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้นะครับแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะฮะประการแรกก็คงต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงกัด นะครับซึ่งยิงป้องกันได้แต่ดูเหมือนจะค่อนข้างยากนะเพราะยุงมีค่อนข้างเยอะยิ่งในช่วงฤดูฝนแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะวิธีการป้องกันไม่ให้ยุงกัดก็คือในเด็กเนี่ยก็คงจะต้องกางมุ้งให้เขานอนนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่า มีการนอนกลางวันนะฮะก็ ให้นอนในมุ้งนะครับเพราะยุงลายนี้ก็ชอบกัดคนในตอนกลางวัน นะครับอาจจะใช้ยา กันยุงจุดนะฮะหรือว่า ใช้ยาฉีดนะฮะฆ่ายุงนะครับเพื่อไม่ให้เนี่ยยุงเนี่ยมากัดนะครับแล้วก็แพร่เชื้อให้เราแล้วก็ มาตรการหลักอย่างหนึ่งก็คือการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะพบในบ้านนะครับถ้าหากว่ามีภาชนะที่มีน้ำขังไว้เนี่ยเกินกว่า7วันเนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนน้ำทิ้งซะอย่างเช่นน้ำในแจกันนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเป็นน้ำที่อยู่ในบ่อแล้วไม่มีฝาปิดเนี่ยก็ควรที่จะ หาทรายพวกทรายกำจัดลูกน้ำนะครับที่เราเรียกว่าทีมิฟอสเนี่ยเอาไปใส่ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มี ยุงลายเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนวันนี้เช่นเคยค่ะ คำถามพยากรณ์วันนี้ถามว่าโรคไข้เลือดออกเกิดจากพาหะที่เป็นยุงอะไร ตอบข้อกอยุงก้นป่อง ข้อขอยุงลาย ลองทายดูนะคะ ทราบคำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในไปรษณียบัตรพร้อมส่งมาที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ผู้ที่ตอบคำถามถูก 5 ท่านแรก จะได้รับเสื้อเฉลิมพระเกียรติ 50 ปีแห่งการครองราชย์คนละ 1 ตัวค่ะ ส่วนของรางวัลรายการจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี